ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์ขอบอกว่าเป็นเรื่องจริง ทุกประการ คือมานั่งฟังหลวงพี่พูดถึงแม่ค้าลูกชิ้นนะคะ เอ่อว่าเขาขายได้วันละพันสองพันสามพันจนกลายเป็นหมื่นนะคะมันก็อยู่ในหัวสมองแต่ไม่ได้คิดอะไรพอดีหนูก็ถามว่าที่ใส่ๆเนี่ยอะไร หนูก็ถามพวกที่บวชด้วยกันเขาบอกว่ากดสัมมาอะระหังเอ๊ะเจ๊เล็กก็เข้าวัดมานานทำไมไม่รู้เลยวะก็สัมมาอะระหังไปในใจตลอดแต่ว่าทำมั่งไม่ได้ทำมั่งไม่ได้ทำตลอดเพราะเป็นแม่ค้าที่พูดไวคิดไวทำไวเวลาค้าขายก็ไวบางทีก็ลืมสัมมาอะระหังไป พอดีป้าแขกก็บอกเจ๊เล็กเนี่ยป้าให้อันนึง เจ๊เล็กก็นั่งฟังพี่ไปก็กดไปมันได้ห้าร้อยอุ้ยตายแล้วมันหายไปไหนเนี่ย มันหายไปได้ด้วยว่าแต่ว่าเอาใหม่อ่ะว่าเอาใหม่ไม่ไม่ติดใจอะไรตรงนั้นคือตรงนั้นจบพอบวชเสร็จก็กลับบ้าน หลวงป้าแขกให้มาอาบน้ำถ้าเสร็จดูละครสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังกดไปได้พันหนึ่งอุ้ยตรงพันหนึ่งแล้วก็นอนดีกว่าพอเช้าขึ้นมานะคะตีห้าเจ๊เล็กก็จะออกมาตลาด แต่ฟาร์มที่คนมันเงียบแม่ค้าไม่มีลูกค้าไม่มีเจ๊เล็กก็ไม่ทำอะไรเอาสัมมาอะระหังได้สามร้อยได้สามร้อยนะคะอันนี้แหละจะตื่นเต้นละ เอเราสัมมาอะระหังผิด เพราะเราต้องบอกหลวงปู่ก่อนคุณยายก่อนเจ๊เล็กก็นับหนึ่งใหม่ นะโมนะโมเสร็จก็บอกว่าหลวงปู่เจ้าคะ หนูกุ้มใจหนูกุ้มใจหนูไปบวชก็จริงแต่หนูยังมีความกุ้มใจอยู่ในใจเพราะหนูยังมีน้ำมะนาวติดอยู่ในตู้เย็นร้อยตัน ซึ่งจะต้องเสียค่าตู้เย็นเดือนละแสนกว่า แล้วมันไม่ออกสักทีแม่ค้าก็มีเศรษฐกิจตอนนี้มันแย่ทำทีราปกติมันจะต้องหมดแล้วเพราะเมษาเลยมาแล้วแต่นี่มันไม่หมดแล้วติดมืออยู่ร้อยตัน เอาใหม่หลวงปู่คุณยายเจ้าคะหนูก็อยากจะขายให้มันหมดอ่ะใครมาซื้อหนูหนูก็จะขายให้หมดอ่ะ อธิษฐานจิตแล้ว ก็มานั่งสัมมาอะระหังใหม่ ได้แค่สองร้อยสามสิบจะต้องมาวัด ไปอาบน้ำ น้องสาวก็โทรตามจิ๊กเลย โทรทำไม มีคนมาขอซื้อน้ำมะนาว สามร้อยเออสามสิบห้าตัน สามสิบห้าตันนะซึ่งมันก็สามหมื่นห้าพันโล เออมันสามสิบห้าตันหรือสามสิบห้าโลวะ อ่ะหนูก็ยังไม่แน่ใจแล้วก็ยังไม่ตื่นเต้น จะโทรมาทำไมวะสามร้อยห้าสิบโลก็ขายไปสิ ว่าอ้าวเขาซื้อกี่โลอ่ะสามสิบห้าโลหรือสามร้อยห้าสิบโลไม่ใช่สามร้อยห้าสิบตัน โอ้ยอีสามสิบห้าตัน อุ้ยสามสิบห้าตันเหรอ อ้าว งงอยู่มันตกใจไงเพราะว่าสัมมาอรหังเกิดขึ้นละในใจชั่วโมงนั้นที่น้องสาวพูดหนูไม่ได้คิดอะไรเลยนะหนูคิดถึงความสำเร็จของสัมมาอรหังอุ้ยเกิดขึ้นแล้วขนลุกสู้เลยแล้วเสร็จแล้วก็บอกฟังใหม่อีกทีนึงได้ไหมบอกสามสิบห้าตันเขาต้องการเจอตัวแกแกรีบมาไวๆ จริงเปล่าวะเนี่ยงานเนี้ย หนูก็ถามจริงเปล่าอ่ะจริงหนูก็ออกไปรับโทรศัพท์เลยเขาไม่มาเขาใช้โทรศัพท์มาหนูก็ถามว่าซื้อไปทำอะไร เขาบอกซื้อไปทำน้ำน้ำผสมผลไม้ สามสิบห้าตันเหรอจริงไหมจริง ราคาเท่าไหร่หนูเสนอไปห้าสิบบาทเจ๊เล็กห้าสิบบาทมันถูกไปไหมฮะเราก็ตกใจอีกฮะ เอาแล้วจะซื้อเท่าไหร่เราเผลอไปแล้วไง เอางั้นหนูเอาสี่สิบห้าเพราะความตั้งใจหนูอยากขายอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็ตกใจอีกฮะทำไมมันถูกอีกเขาว่างั้นนะ เอาเอาตั้งสติก่อนหนูขอตั้งสติสติก่อนนะตกลงคุณจะซื้อหนูเท่าไหร่ ฉันจะซื้อสามสิบห้าตันทำไมราคาห้าสิบบาทนี่มันถูกอ้าวแล้วเมื่อกี้หนูต่อให้ไปแล้วสี่สิบห้าทำไงอ่ะ เขาบอกงั้นโอเคเลยสี่สิบห้าเอาเลยสามสิบห้าตัน เอ้ยสามสิบห้าตันจะได้เงินเท่าไหร่วะเอ้ยอย่าเพิ่งไปคิดมันเลยให้มันขายขายไปก่อนนะหนูก็ยังไม่คิดนะว่าหนูได้เงินเท่าไหร่ เสร็จแล้วหนูบอกว่า เอาเมื่อไหร่ เขาบอกเดี๋ยวเขาเคลียร์ห้องเย็นก่อนโอ้มันจะเอากูจริงปะเนี่ย เออมันหลอกกูมาหลายครั้งแล้วเนี่ยมันจะเอากูจริงไหมวะหรือว่าเจอคนหลอกหลายครั้งแล้วคนเนี้ยมันจะจริงไหม ก็ไม่ได้สนใจกลับบ้านอ้าวส่งฉันกลับบ้านหน่อยฉันจะไปวัดฉันจะไปอาบน้ำเขาก็โทรมาอีกเอาวันนี้เลย จริงไหมเอาวันนี้เลยรถแกใส่ได้เท่าไหร่ใส่มาเลย เออ เอาก็เอาวะ หนูก็เลยต้องกลับไปขายก่อนวันนี้หนูออกไปแล้วสามตันหนูถามว่าตู้เย็นรถตู้เย็นหนูเนี่ยมันใส่ได้ครั้งละสามตันเออมึงจัดมาเลยให้มันครบสามสิบห้านี่เป็นวันแรก ที่ออกไปแล้วสามตัน หนูตื่นเต้นหนูไม่ได้ตื่นเต้นเรื่องการขายนะหนูตื่นเต้นว่าสัมมาอะระหังมันเกิดขึ้นกับหนูแล้วแล้วก็หลวงปู่ช่วยหนูแล้วคุณยายจารย์ช่วยหนูแล้วหนูขอบอกว่านี่เรื่องจริงเรื่องจริงทั้งหมดแล้วก็ขอบอกว่าหนูเนี่ยไม่ได้ยินดียินร้ายกับเรื่องเงินที่จะมาหนูตื่นเต้นที่ว่าความมหัศจรรย์มันมีจริงอ่ะมันมีจริงหนูว่าเข้าวัดมาก็หลายปีนะแต่หนูไม่เคยความมหัศจรรย์ถ้าเมื่อเช้าหนูไม่ย้อนกลับไปสวดมนต์ใหม่แล้วขอหลวงปู่ใหม่แล้วไปขอคุณแม่ชีใหม่ แล้วไม่นั่งท่องสัมมาอะระหังใหม่มันคงไม่เกิดเพราะมันนิ่งๆมามันไม่มีแบบว่าจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าเรื่องนี้มันจะจะเกิดขึ้นในชั่วโมงเดียวที่เราขอชั่วโมงเดียวนะคะหนูสัญญาว่าชั่วโมงเดียวพอมันเกิดขึ้นปุ๊บหนูขนลุกปุ๊บหนูไม่ได้คิดว่าเออเนี่ยเขาซื้อเราสามสิบห้าตันเราจะได้เงินเท่าไหร่หนูคิดว่าเอ๊ะที่เรานั่งสัมมาอะระหังแค่สองร้อยกว่าอันสองร้อยกว่าทีเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วเหรอหนูก็คิดถึงว่าหนูเนี่ยซื้อสัมมาอะระหังเนี่ยสิบอันหนูฝากป้าแขกซื้อเพราะหนูจะทำเป็นกลุ่มอย่างที่พระอาจารย์บอกจะให้ลูกน้องหนูเนี่ยกดกดแล้วก็จะส่งไลน์มาแต่ว่าเออน่ะหนูเล่นไลน์ไม่เป็น หนูก็ให้คนชื่อแก้วเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่ม แต่หนูไม่ได้คิดเรื่องเงินเลยนะว่าหนูจะได้เท่าไหร่แต่หนูคิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วอะมันเกิดเร็วมากคนอื่นก็ใช้เวลาต้องนานเราใช้เวลาแค่สองร้อยกว่าทีเอง เออมันเกิดขึ้นหนูก็ดีใจว่าน้ำมะนาวหนูออกไปต้องสามสิบห้าตัน อันนี้ยังไม่ทับประทับใจเพราะความตกใจมีอีกบริษัทหนึ่งบอกเจ๊เล็กเอาน้ำมะนาวแปดตันนี่แปดตันหรือแปดสิบโลวะ อ่ะพี่พี่พูดจริงไหมพูดจริงตั้งกับ วันทุกวันเลยนะห้าวันเว้นวันเสาร์อาทิตย์ โอ้เอาวันละกี่ตันล่ะเอาวันละสองตันสองตันเอออะไรเว้ยมันก็หมดไปอีกเท่าไหร่ละห้าสิบตันโดยวันเดียวหนูขายได้ห้าสิบตันมันเกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์ถามว่าหนูดีใจไหมหนูดีใจแต่ไม่ได้หนูดีใจว่าได้ตังค์เพราะหนูได้ตังค์ทุกวันอยู่แล้ว แต่หนูดีใจเรื่องมหัศจรรย์มากกว่าหนูไปนอนไม่หลับเลยนะนอน นับเนี่ยดูละครไปก็นับไปสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังเสร็จแล้วหนูก็คิดในใจเขาให้ท่องเร็วท่องช้าวันเนี้ย เพราะว่าถ้าท่องเร็วมันจะเกิดผลไหมเพราะมันไม่ชัดเจนหนูว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังโอ้ฝัมจะได้พันมันนานวะ หนูก็กดสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังโอ้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่เกิดผลหนูนี่บ้าๆบอๆแล้วเนี่ยอ้าวนู่นเรื่องจริงหนูก็แบบคิดอืมเอาเอาช้าๆแล้วกันมันจะได้เกิดผลไม่เร็วๆมันไม่เกิดผลพอตอนเช้าตื่นขึ้นมาหนูก็เอามาเสียบนิ้วเนี่ยเพื่อนๆทุกคนเลยถามเจ๊เล็กทำอะไรวะ สัมมาอะระหังบ้าเหรอมึงอะเออเดี๋ยวซื้อมาแจกคนละอันแล้วขายไม่ดีก็สัมมาอะระหังอะนะเขาก็หัวเราะบอกเจ๊เล็กนี่มันมีมุกเว้ยเฮ้ยมันไม่ใช่มุกมันเกิดขึ้นแล้วหนูก็บอกเขาเนี่ยกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกขออันนึงสิคนนึงก็ขออันนึงสิเออแกเอาฉันให้แกแต่แกต้องมาใส่กลุ่มฉันนะฉันจะได้เยอะๆเออ แต่ทำไม่เป็นนะพี่หนูเล่นอะไรไม่เป็นไลน์ก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นหนูก็แต่งตั้งคนขึ้นมาว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มให้หน่อยจะส่งให้เราก็อยากมีกลุ่มเนอะพอหลวงพี่ไปนั่งพูดเนี่ยเกิดอลังการเลยลูกน้องตั้งยี่สิบคน เวลาว่างก็มีสองชั่วโมงใส่เข้าไปสิอ่าแล้วคนข้างๆก็บอกมันจะโกงแกสิมันจะไม่สามารถละหังมากดเอากดเอา หนูก็บอกหนูประชุมก่อนว่ามันบาปนะถ้าโกหกอ่ะมันบาปหนูก็เลยจะประชุมก่อนแล้วก็จะแจกให้สัมมาอะระหังสัมมาอะระหังแกก็พูดแค่สามคำมาสัมมาอะระหังนี่มันจะตายยังไงเนี่ย อืม หนูหนูว่าลูกน้องหนูนะเพราะว่าหนูต้องจับมาประชุมก่อนแล้วหนูก็จะแจกเพราะว่าถ้าใครซื้อสัมมาอะระหังไม่ได้แล้วก็มั่วมั่วจิ้มหนูก็ไม่เอามันไม่เกิด มันไม่เกิดความ ประทับใจแต่เนี่ยหนูว่าปลื้มมากมาพูดตอนเนี้ยณตอนเนี้ยมันจะกี่ทุ่มกี่ยามหนูก็ยังปลื้มอยู่เลยปลื้มคำว่าสัมมาอะระหัง